อย่างเช่น เปรียบเทียบจำนวน A ต้องต้องให้เขียนไหม
เขียน
เขียน
อัตราส่วน นะคือการเปรียบเทียบจำนวน
เหมือนประชดอะ
การเปรียบ
พี่ก็คิดซะว่าพี่สอนเด็กประถมแล้วกัน
เสียงเหมือนประชดมากเลย
เทียบ จำนวน ตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไป นะ
เปรียบเทียบจำนวนตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไป
ใช้สัญลักษณ์อย่างนี้ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เขาเรียกอะไรอ่ะ แต่พี่เรียกต่อ
ไม่รู้อะ
ครูคอมมันมีในคอมอ่ะครูคอมครูคอม
อย่างเช่น อย่างนี้ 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 เขาเรียกว่า A ต่อ B
อ่าโคลอน
A ต่อ B เช่น
A ต่อ B
อ่า เช่น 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 อัตราส่วนระหว่างน้ำ กับแป้ง อย่างเงี้ย น้ำสี่ส่วน แป้งห้าส่วน เคยได้ยินไหม
อ๋อน้ำสี่ส่วนต่อแป้ง
เออ ไอ้พวกอย่างนั้นอ่ะ
อ่า
ที่มันต่อกันนะ เออ ที่มัน อ่ะ มาดูโจทย์เลยแล้วกัน อัตราส่วน ของอายุไก่และก้อยเท่ากับ สองต่อสาม
สองต่อสาม
อัตราส่วนของอายุ ก้อยและกิ๊ก เท่ากับสี่ต่อห้า ถ้าก้อยอายุยี่สิบสี่ปี กิ๊กจะอายุกี่ปี เท่ากับสองต่อสาม เขียนอย่างนี้ อืมหนักใจจัง อืม
ไม่ที่พี่อาร์มบอกหนักใจหนักใจกับพวกเรา
กับพวกเรา
เท่ากับเท่าไหร่วะเนี่ย
พี่เจมส์ยังอยู่ไหม
นอกไปแล้ว
หลับเลย
อ่ะโอเค
โอ้ยหลับไปแล้วอะ
ครับ เอาอะไร ไม่ตอบอะไร ตรงไหน
เขาหันไปคุย
ปิ่นห้ามทำอะไร
ไม่ได้คุยกับเรา
ก็เข้าใจเหมือนสามนะ
มึงฟังเสียงมึงก็รู้แล้วไหมเขาคุยกับมึงเหรอ
เออ
ได้ได้ อ่ะ
<laughs>
พี่จะบอก อันนี้มีคนกี่คน
ก้อยและอะไร
สาม
สาม
สามคน
กิ๊ก
กิ๊ก
ถ้ามัน A ต่อ B แล้ว B เนี่ยมันดันไปต่อ C จะสรุปได้ว่ามันจะกลายเป็นแบบนี้ จะกลายเป็น A ต่อ B แล้วก็เอาไปต่อ C
ต่อสี่
แต่เงื่อนไขคือ B มันต้องเท่ากันนะ ถ้าไม่เท่าทำให้มันเท่า เช่น
อืม
อืมแป๊บนึง เช่น อันนี้แคปนอกไปแล้วกันนะ A ต่อ B คือ สองต่อสาม แล้ว B ต่อ C เนี่ย ดันเป็นหกต่อเก้า เขาถาม
อ๋อก็ต้องทำ
A
B ให้เป็นสาม
ต่อ B ต่อ C คือเท่าไหร่ วิธีทำก็คือทำ B ให้มันเป็นตัวเดียวกันใช่ไหม
ค่ะ
ทำได้สองวิธีคือทำหกให้กลายเป็นสาม
ค่ะ
หรือทำสาม
ให้เป็นหก
กลายเป็นหก
ให้เป็นหกถูกไหมใช่อ่ะเขียนก่อนสองต่อสามเนี่ยคือ A ต่อ B ใช่ไหมหกต่อเก้าคือ B ต่อ C อ่ะเราจะทำยังไง
อ่า
วิธีทำก็คือเราจะทำให้ตัวน้อยเป็นตัวมากทำเพิ่มดีกว่าทำลดเพราะฉะนั้นทำสามให้กลายเป็นหกสามมันเกิดจากอะไรทำให้มันเป็นหกเนี่ย
ค่ะ สามคูณสอง
สามต้องคูณอะไร
คูณสอง
สามต้องคูณสองแต่ทีนี้คูณตัวเดียวไม่ได้เดี๋ยวมันเอียงก็ต้องเอาสองคูณตัวหน้าด้วยโอเคไหมเนี่ยคูณเข้าด้วยสองทั้งสองตัวทั้งหน้าทั้งหลัง
อืม
โอเคนะเพราะฉะนั้นค่าใหม่ได้เท่าไหร่สี่ต่อ
หก
หกอ่ะหกมันเป็นตัวเดียวกันหรือยัง
ไปแล้ว
เป็นแล้ว
เป็นแล้วเชื่อมเลยใช้ B ตัวเดียวกันได้เลยก็เพราะฉะนั้นตอบอะไร
สี่ต่อหกต่อเก้า
สี่ต่อหกต่อเก้าจบ
ตอบแค่ตอบอย่างนี้ได้เลยตอบแค่นี้
ตอบได้อย่างนี้เลยใช่อ่ะแคปเดี๋ยวพี่จะลบละมาทำโจทย์ของเราดีกว่าอันนี้ง่ายๆพี่ขอแค่สองข้อพอแล้วที่เหลือเดี๋ยวให้การบ้านแล้วลองทำดู
สิ่งที่ควรทำ ถ้าเขาถามอย่างนี้ก็คือต้องทำตัวกลางให้มัน
ใช่ให้มันเชื่อมกันให้ได้อืม
เท่ากัน